ล่าสุดวันนี้เพิ่งอัปเดตเลยนะคะสำหรับคดี Forex ทรี ดี ค่ะ ทาง ดี เอส ไอ นะคะได้ส่งฟ้องทั้ง ดี เจ แมน แล้วก็ใบเตยแล้วนะคะ หลังสอบสวนแล้วก็พบว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนค่ะ จากกรณีพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษสี่นะคะมีหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีแก่บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนค่ะในคดี Forex ทรี ดี และ ดี เอส ไอ ได้อนุมัติให้ดำเนินการสอบสวนสืบสวนนะคะกรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นคดีพิเศษเลยโดยพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้สรุปสำนวนคดีฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดแปดคนค่ะซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยก็มีดีเจแมนแล้วก็ใบเตยรวมอยู่ด้วยนะคะซึ่งการสอบสวนพบว่ามีหลักฐานชัดเจนเชื่อว่าสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาทั้งแปดคนได้โดยอัยการคดีพิเศษนัดฟังคำสั่งค่ะว่าจะฟ้องหรือไม่ครั้งแรก สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ล่าสุดใบเตยก็ได้โพสต์ใน ไอ จี ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมชี้แจงด้วยว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะและทั้งคู่ยังไม่ได้ถูกอัยการสั่งฟ้องตามหลักกฎหมายตอนนี้เรายังเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ถูกกฎหมายจับเอ่อไม่ได้ถูกหมายจับหรือว่าถูกรวบตัวตามที่ข่าวนำเสนอไปค่ะ